สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น่ามาเฌอนานะคะ
Cherna 88
เฌอนาเอเจเอค่ะ
นี่นะคะทางเข้านี่เดี๋ยวน้องมารีน่า
ไปเราไปกันเลยค่ะ
พาไปดูด้านในนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนใช่ไหม
ไม่น่าระวังเพราะว่าไม่น่าใส่เสื้อสูง
เดี๋ยวมารีน่าจะไปนั่งอะไรคะ นั่งเปล
ไม่น่าต้องระวังเพราะไม่น่าใส่เสื้อสูง
เดินไปเลยค่ะ
เสียว ไม่น่าเสียเพราะว่า
นี่นะคะ นี่
ไม่น่าใส่เสื้อสวมอยู่
นี่ วันนี้ อากาศดีมากเลยใช่ไหมคะนี่มารีน่าไปนั่งไหม
ใช่
สองตัวนั้น
ไปดิน่ารัก
น่ารักไหม ไหนลองไปนั่งสิ เฮ้ยน่ารักจังเลย นั่งกับกัปตันเร็ว <laughs> นั่งก่อนเลยเหรอ นี่ พี่กัปตันนั่งไหม นี่ เดี๋ยวพาไปชมวิวด้านในกันนะคะ
ไปเลยค่ะ ระวังด้วย
นี่นะคะ ธรรมชาติมากๆเลย
เราไปเคเฟกันไหมคะลูกเป
นี่นะคะ น้องมารีน่าก็ พาเพื่อนๆมาดูเร็ว มีอะไรบ้าง มารีน่านั่งตรงนี้ไหมลูก นี่
เดี๋ยวไว้หน้านั่งนะคะ
รังนก มีรังนกด้วย
เดี๋ยวไว้หน้านั่ง
มารีน่าจะนั่งรังนกเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
เอาพี่กัปตันมาแกว่งน้องหน่อย
ไม่ต้องเกร็ง
ระวังหล่นนะลูก จับไปดิ จับไปดิ อุ้ย ระวังหล่นนะ <laughs> ถ้าหล่นไปทำไง มาเลยไป ขึ้นไปด้านบนดีกว่า ด้านบนก็มีรังนก ไปเลย ไปเลยจ้ะ
เลี้ยวไปตรงนี้นะคะแต่เราจะไปตรงนู้นกัน
โอเค นี่ ไม่น่าอยากนั่งตรงนี้ไหมลูก
อยากดิคะเดี๋ยวมันน่าไป
นี่มีเรือด้วย
พี่คอยพายด้วยนะ ไม่ต้องถอด
ถอดต้องถอดลูก ระวังหล่นนะ
โอเคค่ะ นี่น้ำตกตรงนั้น
ไหน
ดูดิ
นี่มีน้ำตกด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
อ่ะ
ดู
ไม่นะ
เลย
นั่งลงลูก เดี๋ยวหล่น ไหนมีปลาไหม
ก็มีอยู่นะคะนั่นน่ะค่ะ
นู่นมีดอกบัวด้วย
ใช่ นั่นสีส้มส้มส้มมาอยู่นั่น
โอ้นู่นนะปลามาแล้ว นอนดูปลาเร็ว
ไม่อะ
ไปนุ้ยมานั่งไปนั่งรังนกดีกว่าไป
โอเค เดี๋ยวขึ้นมาใส่รองเท้าก่อนค่ะ
นี่
ไม่ใส่
มานั่งมานั่งรังนกอันนี้เลย นี่รังนกอันนี้มาเร็ว
ได้เลยค่ะ
นั่งเลย อุ้ยอุ้ยระวังระวังตก
อืม
แม่ช่วยจับให้ก่อน อ่านั่งนั่ง แกว่งให้นะ
โอเค
จับไว้ดีนะ ตกลงไปในนาเลยนะ <laughs> นี่ เดี๋ยวเราไปนั่งสั่งของกินกันไหมเดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะกันนะ โอเคนะเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปกัน ไป นั่งโต๊ะไหนดี
ไม่รู้ว่าเราไปเลือกโต๊ะก่อนดีไหม
นี่นะคะพี่กัปตันกับน้องไม้หน้าตอนนี้ก็นอนรออาหารใช่ไหม
ใช่อ่ะ
สั่งอะไรไปเมื่อกี้ สั่งอะไร สั่ง
แฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟราย
เดี๋ยวนอนรอไปก่อนนะ
โอเค
นอนดูปลาไปก่อน
เฮ้ยมันมีเรือด้วยดูดิ
นอนดูปลาเร็ว
นอนดูปลาก่อนนะ
อย่าออกไปไกล เดี๋ยวหล่น นอนเลยนอนนอน นอนเร็ว นอนนอน
ก็เอาหมอนเข้าไป
ระวังหล่นลูก นอนนอนรออาหารก่อนนะคะอุ้ยสบายไหม
ดูต้นไม้
โอ้ ต้นไม้สูงนะคะตอนวันนี้อากาศดีมากเลย
ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ
นี่เดี๋ยวนอนรออาหารก่อนนะคะ โอ้ นี่นะคะน้องไมน่าสั่งอะไรคะเมื่อกี้ได้มาแล้ว double cheese กินเลยไหม
เลย
อ่าโอเคกินกับพี่กัปตันอ่ะ
เอาพี่กับตันเถอะ
อ่ะกินกินกันสองคนนะ
แล้วขอเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ
จุ่มอันนี้
เอาซอสไหม
เอาอันนั้นออกก่อน
เอาจุ่ม
เอาซอสมะเขือเทศไหม
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาหยิบเลย
โอ้ย ได้ร่มด้วย
เอากลับบ้านไหมเพื่อนๆเอาสิ
เอาไหม เอากินก่อนลูกอันนี้แม่ชูเก็บไว้ให้ก่อนอ่ะเก็บไว้ก่อนอันนี้
เก็บไว้ดีๆนะไม่ช่วยเถอะ
จ้า กินก่อนเร็ว เอาซอสมะเขือเทศไหม เอาไหมซอส เราไม่เอา กินกับมายองเนส โอเคเดี๋ยวน้องไม้หน้ากินก่อนบอกเพื่อนๆเร็ว น้องไม้หน้าขอกินก่อนนะ
โอชิคิว
อร่อยไหมบอกก่อน
อร่อย
ไหนอร่อยไม่เห็นหน้าเลย อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวน้องไม้แนมน้องกัปตันกินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิวด้านหลัง <laughs> ไม้น่าจะพาเพื่อนๆไปดูวิว
จะพาแฟนๆไปดูวิวน้ำนะคะ
ด้านหลังใช่ไหม
ใช่ ลงบันไดนี้เลยค่ะ
อุ้ยฝนตกไหมเนี่ย
ฝนก็ตกดี
อุ้ยฝนตกเร็วๆเร็วๆไปนิดหน่อยไปไปไปแป๊บหนึ่ง นี่ด้านหลังก็
เขาไม่ไป
ธรรมชาติมากเลยนะคะไป
เขาไม่ไปอ่ะ
ฝนตกเราก็ไป แป๊บหนึ่ง ไหนมีปลาไหม อุ้ย ฝนตกแล้วนะคะตอนนี้ไปเราไปดูน้ำพุกัน นี่ปลา
จระเข้
ปลาเต็มเลย
จระเข้
ไหนมารีน่าเจอจระเข้ด้วยกลัววิ่งเร็ว
วิ่งกันวิ่งกัน
เดินให้ดีนะ นี่ปลา
น้ำแบบ
ปลาอะไรเนี่ยระวังหล่นลูก นี่นะคะวิวด้านหลังโอ้ยสวยมากเลย มีเปด้วยนะคะ นี่อ่ะเร็ว เอ้ยอุ้ยกลัวจระเข้ อุ้ย
จระเข้จระเข้
เออ <laughs> ไม่น่ากลัวจระเข้ไป มาเร็ว
ว่าจระเข้
จระเข้ปลอม
เออเราเล่น
อุ้ยมันเป็นจริง จระเข้จริง <laughs> ไม่ใช่ไม่ชูหยอกไป ไปดูนกฟลามิงโก้
ไม่น่าจะจระเข้ด้วยนะคะเพื่อนๆ
เหมือนจริงเลยเนาะ
ใช่
มันเป็นจริง <laughs> ไปเร็วไปดูนก นกอะไรเนี่ย
แล้วฟาร์มก็ จะไป
อุ้ยมี
ทาง
นู่นไก่มันมีไข่ด้วย มันไข่มันแล้ว
ใคร จะ ไก่ จะ เราไปดูไก่มันเถอะ
เก็บไข่ไหม
เก็บดี ดูดีใคร
มาเร็ว <laughs> ไปไป นี่อุ้ยจระเข้ตัวนี้ก็มี
ใช่
เหมือนจริงเลยเนาะ
ใช่ จระเข้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไป
เราไปดูตรงนู้นเถอะ
ไม่มีอะไรแล้วลูกตรงนู้น ไปเรากลับไป
จระเข้อีกแล้วจระเข้มันจะว่ายมาหาเราแล้ว เร็วดิ
เร็วเลยเหรอ
ใช่ แล้วเรามันจะว่ายมาหาเราแล้ว
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูทุ่งนากันนะ โอเคไหม
แต่แม่นะพาพันไปดูรังนกแล้วนะคะ
รังนกในทุ่งนา
ใช่แล้วค่ะ
ไป
รังนกในทุ่งนา
ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ
นี่
นี่
หมาตัวใหญ่มากเลยไม่เคยเห็นหมาอย่างนี้เลยดู
น้องหมาเหรอ
ใช่น้องหมา
ไม่น่าจะไปกลางทุ่งนา มันมีอะไรลูก
ใช่ ดูด
กลางทุ่งีนามันมีอะไร
เออแต่นั้น
ไป ไปดูซิ
แต่จับมือก่อนค่ะแล้วก็
ทำไมอะกลัวหล่นอ่ะ
กลัวหล่น
ถ้าหล่นไปในทุ่งนาทำไง
ไม่รู้อะค่ะ ถ้าหล่นไปไหลทุ่งนาสกปรกเลย
ลงไปเลยจ้ะ
เฮ้ยมันเปียก
ไม่ไปยืนลูก ไปยืนได้อยู่ ลองไปยืนดู
อ๋อได้ เหรอ
แล้วไปแอบนะ ในหน้าไปแอบนะ
ไปแอบไหน
แอบในนั้นแหละ
นั่นนั่นนะจ๊ะแอบใครอะ
สวยมากเลยตรงนี้
แล้วไม่น่าจะแอบแล้วนะคะเพราะว่าไม่น่าไม่อยากอยู่ที่นี่ไม่น่าจะปลอมตัวไปอยู่ที่อื่น
ปลอมตัวไปเลยเหรอ
ใช่
ไปอยู่ในในน้ำในทุ่งนาเลยเหรอ
ไม่ใช่
เอาแอบแอบ
แอบไม่ได้
ไม่เห็นเลย มารีน่าไปไหนนะ
เห็นไหมมันพิเศษไหม
ไหนอะมารีน่าไปไหนแล้ววะ เอาอยู่ตรงนี้ เอามารีน่าบอกบอกเพื่อนๆก่อน ถ้าใครชอบที่นี่ก็
ถ้าใครชอบที่นี่ก็มาได้เลยนะคะมันไม่ไกลนะคะตาม เอ็น พี เอส มาได้เลยนะคะ
มันมีอะไรบ้างคะที่นี่
น้องหมาตรงนู้นแล้วก็มันมีที่นั่งด้วยมันมีนางนกแล้วก็มันมีปีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็มันสวยมากเลยนะคะ
มันมีรังนก ฝากเพื่อนๆอะไรคะ
ใครอยากมาก็มาได้เลยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กด
ฝากเพื่อนๆ
subscribe แล้วก็
กดกระดิ่ง
ไปดูเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ